คุณกนกคุณจอมขวัญคุณโสพลครับเห็นได้ชัดเจนนะครับจากรอยคราบน้ำที่แสดงให้เห็นถึงระดับน้ำในเขตปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ที่ขณะนี้เริ่มลดลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ประสบความสำเร็จในการพยายามสร้างแนวเขื่อนเสริมส่วนที่พังทลายลงมาตลอด 7 วันที่ผ่านมาและได้มีการนำเครื่องสูบน้ำนะครับพยายามสูบน้ำออกจากฝั่งของเขตเทศบาลออกกลับไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ
ตอนนี้นี่เสร็จไปกี่จุดแล้วครับที่ทำที่ซ่อมเพราะว่ามันทะลักทั้งหมด
ที่ ทะลักทั้งหมด1 2 3 จุด
2 3 จุดนะ
3จุดแต่ที่จุดใหญ่ๆคือจุดหลังโรงไฟฟ้าน้ำแข็งที่จุดแรกที่น้ำทะลักเข้าเมืองเนี่ย
10 ตุลาวันนั้นเลย
ใช่ครับ10 ตุลานะครับเพราะ10
ครับ
ตุลานั่นทะลักเข้าเมืองประมาณ 50-60 เมตรนะครับซ่อมยากตอนนี้เสร็จแล้ว จุดที่เรายืนอยู่นี่คือจุดที่2แตกประมาณ 14ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ววันนี้บ่ายโมงเราเริ่มเดินเครื่องสูบน้ำสถานีสูบน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่สี่แยกกรุงไทยนะครับแล้วก็ เงินทุนหลักทรัพย์ซึ่งเป็นสถานีสูบน้ำแรงดันสูง เดินเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ไปเดินเครื่องที่บ่อบำบัดบ่อบำบัดจะมีเครื่องขนาดใหญ่อยู่เนี่ยสูบน้ำได้60 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยลิตรเนี่ยนะครับ อยู่6ตัวอันนั้นจะดูดน้ำตั้งแต่ป่าไม้ขึ้นมาเลยเป็นท่อรวม ก็วันนี้ดูดตั้งแต่บ่ายโมงน้ำยุบลงไปเยอะ
อืม
นะยุบลงไปประมาณสัก10 เซน ก็คาดว่าดูดทั้งวันทั้งคืนน้ำคงจะลดปริมาณลงเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็คงจะ คาดหวังว่าคงไม่ได้แช่น้ำนาน
ฮะคือตอนนี้เนี่ยไม่ได้ว่าเรารอให้น้ำมันลดตามธรรมชาติอย่างเดียวเราสูบออกด้วย
นะครับ อ๋อไม่ใช่เราดูดใช่
4 สถานีใช่ไหมที่สูบอยู่ตอนนี้
4 สถานีแล้วตอนนี้เราไปสูบที่หน้าบก.9อีกสถานีเพื่อจะสูบด้านฝั่งศูนย์ราชการ
ครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านนายกสั่งการแล้วเดินเครื่องเต็มที่แล้วครับ
ครับคุณกนกคุณจอมขวัญคุณโสพลครับนี่คือจุดที่ผนังกั้นน้ำได้พังทลายลงมากว่า30 เมตรเมื่อ 9 วันที่แล้วส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้ามาสู่เขตเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับซึ่งขณะนี้หลังจากทางทหารและทางเทศบาลสามารถนำกระสอบทรายขนาดยักษ์มาวางกั้นเหมือนเดิมได้สำเร็จปฏิบัติการหลักของทางเทศบาลตอนนี้คือการสูบน้ำออกจากฝั่งของเขตเมืองกลับไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ